สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการออกแบบดีไซน์ที่ครอบแก้วนะครับผมในเว็บไซต์ lalapix.com นะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่หน้าของการเลือกธีมการออกแบบนะครับผมเขาก็มีธีมมากมายนะครับผมให้เราเลือกใช้นะครับผม ถ้าเราชอบแบบไหนแล้วเราก็กดคลิกเข้าไปนะครับผม ก็จะอยู่ในหน้าของ รายละเอียดสินค้านะครับผมรายละเอียดสินค้าเนี่ยหนึ่งชุดเขาจะบอกเลยครับไม่มี9ใบนะครับผมนะฮะแล้วก็มีขนาดบอกเรานะครับผมแล้วก็การเคลือบของกระดาษนะครับผมเขาก็มีให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเคลือบด้านเคลือบมันนะครับผมเคลือบ glitter นะครับแล้วก็เคลือบโฮโลแกรมที่เป็นลายดาวเงี้ยครับผมฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงนะครับผมนะฮะ ถ้าเราโอเคแล้วเราก็กด start creating ได้เลยนะครับพอเรากดมาที่ start creating นะครับผมก็มาอยู่ในที่หน้าออกแบบนะครับผมอย่างแรกที่เราต้องทำเลยนะครับคือการอัพรูปนะครับผมเขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าจะอัพรูปผ่านทางคอมพิวเตอร์ของเรา My Photo ก็คือโปรเจกต์ก่อนๆที่เราเคยทำไว้นะครับผมสำหรับเว็บนี้แล้วก็ Facebook นะครับผม IG Google Photo นะครับโซเชียลมีเดียต่างๆเราก็สามารถดึงรูปจากโซเชียลเหล่านั้นมาออกแบบดีไซน์ได้นะครับเราก็เลือกรูปที่เราอยากจะใส่ลงไปนะครับผมอย่างแรกก็แค่ลากรูปใส่ลงไปนะครับผมแก้ฟอนต์ตามที่เราต้องการนะครับผม ได้ตกแต่งตามที่เราชอบเลยนะครับผมถ้าอันแรกเสร็จแล้วเราก็กด next เพื่อไปทำอันต่อไปนะครับผมอันต่อมานี้คือเราอยากเพิ่มข้อความเราก็กด add text ลงไปนะครับผม อยากจะเพิ่มรูป เราก็กด image นะครับผมเพิ่มรูปลงไปได้นะครับเป็น2รูป3รูปแล้วแต่เราต้องการนะครับผม เราก็ทำแบบนี้นะครับผมไปเรื่อยๆนะครับผมง่ายๆนะครับผมถ้าเราทำเสร็จแล้วเราก็กด preview เพื่อดู นะครับผมว่าแต่ละอันที่เราทำเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม พอทำครบทั้งหมดแล้วนะครับผมเราก็กด next นะครับผม แล้วก็เราก็ดูให้เรียบร้อยเราชอบแล้วโอเคแล้วเราก็กด add to cart นะครับผม และรอรับสินค้าอยู่ที่บ้านได้เลยนะครับ